ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ วันนี้นะคะโมจะมาถ่ายร้านข้าวมันไก่ค่ะ โอ้โห ร้านนี้นะคะ ลูกค้าเยอะเลยค่ะ นั่นก็คือร้านข้าวมันไก่เฮียจกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
จ้าแป๊บนึงนะ
หมกจ้าทุกคน นี่หมก นี่ ไก่ค่ะ ให้ไก่กันเลยน่องหนึ่ง อย่างนี้กี่บาทคะแม่
สี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาทนะคะ นี่ เป็นห่อกระดาษมันนะคะ
หมกห่อหนึ่งหน้าร้าน เจ๊งหกหนึ่งมันหนึ่งใช่ไหมลูก
อ่าแตงกวามาแล้ว อืม นี่ค่ะ แตงกวามาแล้วจ้ะ
อ่าอ่าอ่าใส่ช่องนู้นนะ
ชืบใส่ไปแล้วจ้ะ อืม ไก่จ้ะทุกคน อืม
โต๊ะหลังข้าวหมกไก่จานหนึ่ง ข้าวหมกไก่โต๊ะหลังจานหนึ่งนะลูก
ไก่นี่เนื้อสวยมากค่ะทุกคนค่ะ
ข้าวมันไก่
นี่อันนี้เป็นข้าวหมกไก่ใส่จานนะคะ ทุกคนค่ะนี่ อ่า นี่จ้ะมีใส่กระเทียมกระเทียมเจียวนะ นู่นค่ะ
ไก่ต้มกับไก่ทอดอย่างละห่อจ้ะพิเศษ
จ้าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะทำให้คิวนี้เลยจ้ะ
ลูกค้าเยอะเลยนะคะ แม่ด้านหน้า
จ้าลูกค้าเยอะ
แม่ขายมากี่ปีแล้ววะจ๊ะ
อ่าหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วนะคะ
จ้ะ
ไป นั่นค่ะ อืม
เอาเลย เอาอะไรนะ
ไก่ต้มห่อไก่ทอดห่อพิเศษจ้ะ
อ่าได้จ้ะ
ดีใจไหมจ๊ะ ไม่ดีใจหรอกจ้ะยุ่งจ้ะ
ไก่ต้มรอแป๊บนึง พิเศษยังละห่อลูก
อ่า
ใช่ใช่ มีสอบตอนทุ่มนึงนะหรอคะ
แม่ข้าวมันไก่ก็สี่สิบแล้วคะ
ค่ะสี่สิบค่ะ
ทุกอย่างสี่สิบนะคะ
นอกจากพิเศษสี่สิบห้าบาท
พิเศษสี่สิบห้านะคะ อ่า
ขอไก่ทอดชิ้นหนึ่ง
นี่
ไก่ต้มพิเศษห่อหนึ่งจ้าแป๊บนึงนะจ๊ะ เฮ้ยไก่ข้าวหมกไก่โต๊ะหลังได้ยังอ่ะจานหนึ่ง
ไก่ทอดจ้า ได้แล้วค่ะแม่ อ่า
อ่าไก่ทอด
ไก่ทอดนะคะ
ทอดพิเศษกับมันพิเศษของพี่คนนี้ยกมือแล้วไง
อ่านี่ค่ะ ลูกค้าเยอะเลยนะคะ
ฮะข้าวมันไก่พิเศษ
นี่ค่ะ ลูกค้าเยอะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ รุมเลยนะคะ ขายกันอยู่สี่คนนะคะ นี่
จะล้างอะไร
อืม ไก่แม่ต้มได้สวยมากเลยค่ะ
ขายมานานแล้วก็อย่างนี้แหละ
อ๋อ นั่น เนื้อส่วนนี้อร่อย นะคะ
บอกว่าเนื้อติด
ค่ะ นี่
อันนี้หนังเยอะพิเศษ
หนังเยอะจ้า นู่น เลือดจ้า นี่ค่ะ
อันนี้ห่อส่งเลยนะ ของใครใครเนื้อน่องอ่ะ
ว้าว
ธรรมดาพิเศษ ตามธรรมดาห่อพิเศษห่อตักขึ้นมาก่อน
หมกผสมไก่ทอดจ้า
อันนี้ธรรมดา ธรรมดา ตักพิเศษขึ้นมาห่อหนึ่งเนื้อน่องเหมือนกัน
ทำแทบไม่ทันเลยแม่ นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะทุกคนค่ะ อืมค่ะ หีบน่องมาอีกแล้วจ้า โอ้ โห ชอบส่วนนี้มากเลยค่ะ นี่ทุกคน แล้วแบบไก่คุณแม่สวยอะ ดูชุ่มฉ่ำนะคะ
อันนี้พิเศษนะ
ร้านนี้ไม่ไม่เอามีดตีไก่ด้วยนะ นี่ค่ะ ช่วยกันทำนะคะ อืม นี่ค่ะ
เอาข้าวหมกไก่สองจานค่ะ
อืม ไก่ทอดจ้า อุ้ย อย่างนี้เท่าไหร่อะแม่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ ได้สองอย่างเลยทุกคน น่าทานมากค่ะ
ค่ะส่งไหม ต่อด้วยอะไรจ๊ะ ของคุณเอาอะไร ฮะ
ข้าวมันไก่
ค่ะ
ข้าวมันไก่สองนะคะ
ดูวันเดินไปเอา เอาเปล่าเปล่า
นี่ค่ะ นี่เป็นไก่นะคะทุกคน น่ากินไหมคะ
ไก่หนึ่งห่อค่ะ
นี่
แถวอยู่ไหนนะ สแกนได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ เติมข้าวแล้วจ้าทุกคนค่ะ ที่เติมข้าวนะคะ ข้าวเป็นหม้อๆเลยจ้ะทุกคนค่ะ อ๋อ
ไม่ได้กิน มีพิเศษค่ะ
เขามีตู้เรียบร้อยนะคะ
ได้ได้ได้
อืม ข้าวมาแล้วจ้ะ ห่อเร็วมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าเยอะเลย นี่จ้ะ มารอนะคะ ทางด้านนี้
ข้าวหมกไก่ห่อหนึ่งจ้ะ
อืม ข้าวหมกไก่ห่อหนึ่ง
ต้มพิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
ดูขึ้นมาเลย
แล้วก็
แล้วตะไคร้เข้ามาเลย
หมกห่อเดียว
เอาไก่ทอดหนึ่ง ทอดหนึ่ง แล้วก็มันหนึ่งผสมสองนะ
ผสมหนึ่งมันสองมันมีพิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
เอาไก่ลงมา
พอแล้วเนี่ย พอแล้วที่พอแล้วใช่ไหม
ดูเพลินเลยนะคะทุกคน
มีผสมหนึ่ง
เอาไก่ลงมาดิ อ่า
อันไหนพิเศษเนี่ย
ไม่ได้ทำไม่เป็น
มีพิเศษห่อหนึ่ง นี่ห่อไหนเนี่ยพิเศษแล้วก็รวมอีกหนึ่ง
อื้อฮือ ไก่ตัวเบิ่มๆเลย
หมกหนึ่งทอดหนึ่งต้มสอง ต้มมีพิเศษหนึ่งแล้วก็รวมอีกหนึ่ง
สุดยอด
มีพิเศษหนึ่ง รวมหนึ่งก็สิบห้าบาทสองร้อยสิบห้า
แม่ขายเฉพาะตอนเย็นเหรอจ๊ะ
ขายเช้าด้วยจ้ะ
เช้าด้วยอ๋อ ขายตอนเช้าด้วยนะทุกคน
ใช่เช้าขายด้วย
เช้าแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตอนเย็นเหรอคะ
จ้ะ
ตลาดราชา
เปล่านี่ตรงตรงติดร้านป้าหัวงอก
อ๋อค่ะค่ะ
ที่มีขายก๋วยจั๊บระยองอยู่ข้างๆกัน
ค่ะ ก๋วยจั๊บระยองอยู่ข้างๆกัน
จ้ะ
แล้วเนี่ยค่ะ ทุกวันที่หนึ่งที่สองอันเนี้ยคะ
ที่หนึ่งที่สองมาตรงนี้
เย็น
ตอนเย็น
โอเคค่ะ อ่า อืม ว้าว น่ากินมากค่ะทุกคน อืม นี่
หนึ่งตัว
รัวเลยนะคะ ออกรัวเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่
ทอดหนึ่งต้มหนึ่ง
อืม
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวถาม
อืม
ใหม่ร้านแกง
โอ้โฮ คนนี้แบบสั่งเยอะเลยจ้ะทุกคนค่ะ อืม
อันนี้ทอดหนึ่งต้มหนึ่งต้มไม่หนัง
อืม ต้มไม่หนัง
ที่ออกครับ
อันนี้ต้มไม่หนังนะจ๊ะทุกคน อืม โอ้ สวยมาก ไปแล้วจ้ะ ชึบ อืม
ทอดหนึ่งต้มหนึ่ง
ข้าวหมกไก่ก็ออกดีนะจ๊ะทุกคนค่ะ อืม
อันนี้รวมไก่ทอดนะ
อืม
ขอตั้งปลาหน่อยจ้า
แตงกวาอยู่โต๊ะข้างหลังไง เครื่องประเดิมเช้านี้ ข้าวมันไก่หนึ่งห่อ
นี่จ้า น้ำซุปใสมาก
ตอนถ้วยเดียว กำลังตักอยู่
น้ำซุปน่ากินค่ะทุกคนค่ะ
น้ำมันห่อหนึ่งจ้า
ใส่ผักชีด้วยนะคะ น้ำซุปก็ใกล้หมดแล้วนะจ๊ะทุกคน ลูกค้าเยอะมากจริงๆ อุ้ย
มันห่อหนึ่ง มันห่อหนึ่ง พิเศษไม่อะไรนะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ